โค้ชชำนาญ พรพรรณ ลุยลีกอินโดนีเซีย สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ จาการ์ตาโป๊ปซินโวโปวานนะครับ ทีมแกร่งในลีกประเทศอินโดนีเซีย ได้ทำการเปิดตัวสโมสร ก่อนลงแข่งขันในอินโดนีเซียโปลีกา 2022 และยังมีโค้ชชำนาญดอกไม้เฮดโค้ชชาวไทยนะครับ รวมไปถึงพรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตทีมชาติไทยร่วมทีมด้วย เกมลีกสูงสุดของอินโดนีเซียนะครับจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้ง หลังจากที่ไม่มีการแข่งขันมาตั้งแต่ฤดูกาล 2020 เนื่องจากการระบาดของโควิด -19 นะครับ โดยมีกำหนดการแข่งขันในเลกแรก เริ่มแข่งขันวันที่ 7 มกราคม 2565 นะครับ ทั้งนี้โป๊ปซินโวโปรวานนะครับ ที่นับว่าเป็นแชมป์ทีมล่าสุดนะครับของรายการนี้ในฤดูกาล 2018-19 ยังคงนำทีมโดยโค้ชชำนาญดอกไม้ รับหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนของทีมต่ออีกหนึ่งฤดูกาลหลังจากที่พาทีมคว้าแชมป์มาครองได้ในเมื่อซีซั่น 2018-19 นะครับ รวมไปถึงยังคุมทีมลงเล่นในซีซั่น 2020 พร้อมกันนี้นะครับ ทีมโป๊ปซินโว ยังคว้าตัวพรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตทีมชาติไทย ที่ในฤดูกาลนี้ไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกและยังเป็นการคัมแบ็กกลับมาช่วยทีมแกร่งจากแดนอีเหนาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เคยร่วมลงเล่นและคว้าแชมป์เมื่อฤดูกาล 2018-19 ที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันอีกหนึ่งโควต้าต่างชาติของทีมยังมีจีน่าแมมบู บีหลังทีมชาติโดมินิกันวัย 35 ปี ที่ได้รับการกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง หลังจากเคยเล่นให้กับทีมเมื่อฤดูกาล 2020 นะครับ นอกจากนี้โป๊ปซีโว ยังมี มาลาอามาเรียนะครับ ฟาจิน่า รวมไปถึงอาเซล่า นูอารีสองดาวตบทีมชาติจากอินโดนีเซียร่วมทีมอีกด้วยนะครับ ซึ่งอินโดนีเซียโปลิก้า 2022 ในประเภททีมหญิงนะครับ มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 5 ทีม ซึ่งประกอบไปด้วยจาการ์ตาอิเล็กทริก PLN 2. จาการ์ตาโป๊ปซินโวโปวาน 3. จาการ์ตา เปอร์ตามินาฟาสตอนนะครับ 4. เกซิก เปโตรคิเมียปูปุก อินโดนีเซียนะครับ และ 5. บันดุง BJB ทันดามาตานะครับ ซึ่งสำหรับนัดเปิดสนามจากจาการ์ตาโป๊ปซินโวโปวานของพรพรรณและโค้ชชำนาญนะครับ จะลงสนามพบกับ จาการ์ตาอิเล็กทริก PLN ในวันที่ 7 มกราคม 2565 เวลา 14 นาฬิกานะครับ ซึ่งผลออกมาแล้วนะครับ ทีมของพรพรรณและโค้ชชำนาญสามารถเอาชนะแบบหืดขึ้นคอไปได้ 3-2 เซตเลยทีเดียวเชียวนะครับ ส่วนรายละเอียดการแข่งขันเดี๋ยวช่างยอดจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆ ที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ